สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยพิชิตศรีหาชัยนะครับรหัสนักศึกษาหกสามสามห้าหนึ่งศูนย์สี่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปฏิพัฒน์จรัสวงศ์นะครับ หกสามสามห้าหนึ่งศูนย์หกสี่ ครับ
ผมนายณัฐภักดิ์ รัตนวิจิตรพวกเรามาจากแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปวช ชั้นปีที่สาม วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี พวกเรานั้นมาเป็นพิธีกรรายการความสำคัญของของการศึกษาต่ออาชีพในอนาคต
อาจารย์สวัสดีครับรายการนี้จะมาพูดถึงความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษานะครับเพื่ออาชีพในอนาคตกันนะครับอ่าไม่ว่าคุณกำลังจะ เริ่มต้นทำอาชีพของคุณนะครับหรือกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับการมีรากฐานการศึกษาที่ดีนะครับจะสามารถช่วยให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ หนึ่ง การศึกษานะครับทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับทักษะและความรู้ที่หลากหลายนะครับที่จำเป็นต่อตลาดแรงงาน ซึ่งซึ่งรวมถึงสิ่งต่างๆเช่นการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหาการสื่อสารและ การทำงานแบบเป็นทีมทักษะเหล่านี้นะครับที่จำเป็นอย่างมากนะครับต่อนายจ้างและ สามารถทำให้คุณได้เปรียบในการแข่งขันการสมัครงาน ครับการศึกษานั้นนะครับสามารถเปิดประตูสู่อาชีพใหม่ๆ
เหมือนกับวิทยาลัยเทคโนโลยี อาร์ พี ซี ของเรา ที่มีหลักสูตรที่ทันสมัยเหมาะกับตลาดแรงงานจบไปมีงานทำแน่นอน
นอกเหนือจากการพัฒนาทักษะอันมีค่าแล้วนะครับ การศึกษานั้นยังช่วยเปิดประตู สู่ทางอาชีพใหม่ๆที่อาจไม่สามารถหาจากที่อื่นได้ด้วยนะครับ
ในทำนองเดียวกันหากคุณศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะเช่นปิโตรเคมีหรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คุณอาจจะมีตัวเลือกในงานมากขึ้นในอุตสาหกรรมนั้น และวิทยาลัยเทคโนโลยี อาร์ พี ซี ของเรานะนั้น พร้อมที่จะตอบโจทย์ความต้องการอุตสาหกรรมนั้นอย่างแน่นอน
นอกเหนือจากการเปิดโอกาสทางอาชีพใหม่ๆแล้ว การศึกษายังนำไปสู่ศักยภาพในการสร้างรายได้สูงขึ้นอีกด้วย ศักยภาพในการสร้างรายได้สูงขึ้น เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพของชีวิตของคุณเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินและความปลอดภัยในระยะยาวอีกด้วยครับ
โดยสรุปแล้วนะครับการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับความ สำเร็จในอาชีพการของคุณในอนาคตนะครับมันสามารถช่วยให้คุณนะครับพัฒนาทักษะที่สำคัญและเปิด โอกาสสู่อาชีพใหม่ๆนะครับและนำไปสู่ศักยภาพในการสร้างรายได้ที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับหากคุณกำลังพิจารณาการศึกษาต่ออย่าง นะครับอย่าลังเลนะครับการลงทุนเพื่อตัวคุณเองและอนาคตของคุณนั้นคุ้มค่า
เพราะฉะนั้นแล้ววิทยาลัยเทคโนโลยี อาร์ พี ซี ของเรานั้นเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดในการเลือกศึกษาต่ออย่างแน่นอนมาลงทุนเพื่อตัวคุณที่วิทยาลัยเทคโนโลยี อาร์ พี ซี ด้วยกันเถอะครับ